ค้นตู้เย็นก็เจอ เมนูเก่าๆนะหอยลายที่เขาแกะเป็นตัวแล้วนะ โอ้ยังเหลือถุงเบ้อเร่อเลย นะครับ เหลือจากคราวก่อนเอามาทอดนะหอยทอดทำหอยทอด นะวันนี้เดี๋ยวเอามาผัดเต้าเจี้ยว ใส่ใบโหระพาซะเลย เดี๋ยวแกะ นะใบโหระพาก่อนอ่ารอไว้เดี๋ยวล้างน้ำทีเดียว <coughs> ทุบกระเทียมรอ นะฮะเจียวน้ำมันหอมๆหน่อยเนี่ยนะฮะเยอะพอสมควร นะเอามาผัด เนี่ยก็กินกันสองคนตายายนี่ก็ เอ่อเหลือแน่นอน นะเดี๋ยวต้องอุ่นเอาไว้กินวันอื่น น้ำมันลงนิดนึงกระเทียมสับ เนี่ยเจียวจนหอมเลยนะครับ เนี่ยเต้าเจี้ยว นี่นานแล้วเนี่ยเต้าเจี้ยวนี่ยิ่งนานยิ่งดี เนี่ยรสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆ เนี่ยถ้าซื้อใหม่ๆแรกๆเนี่ยมันจะเค็ม เนี่ยไม่ต้องใส่มากครับ สองทัพพีน้อยๆ พอแล้วนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเค็ม เดี๋ยวผัดให้สุกก่อน เนี่ยวันหนึ่งก็อยู่ในครัวเนี่ยทำใจเย็นๆใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ไปด้วย นะครับอย่าทำเร็วอย่าทำรีบ นะถ้ารีบแล้วเวลาเหลือในหนึ่งวันเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ใส่หอย ลงไป นะปรุงรสสักนิดหนึ่งอย่าใส่มากนะครับ พวกโซเดียมพวกรสเค็ม เพราะว่าเต้าเจี้ยวนะเค็มอยู่แล้ว น้ำตาลตัดสัก นิดหน่อย เนี่ยสักช้อนชาเล็กๆนะครับ นะชิมดูหน่อย เนี่ยต้องออกเค็มแน่นะถ้าเค็มปุ๊บเนี่ยเอาน้ำตาลทรายตัดอีกนิดหนึ่ง แค่นี้แหละนะครับก็ใส่ ใบโหระพาเลยล้างน้ำแล้ว มีของทะเล เนี่ยต้องแช่แข็งเอาไว้นะครับถ้าไม่แช่แข็งนี่เดี๋ยวเสียเสียง่ายมาก เนี่ยช่วงนี้ใจเย็นหน่อย นะครับ โหระพานี่ก็ปลูกไว้หน้าบ้าน โตเอาโตเอา งามเหลือเกิน เดี๋ยวรอให้เดือดให้ผักมันสุกก่อน ให้ใบใบโหระพาสุก พวกนี้จะมีไข่พยาธิหรือมีปรสิตนะติดใบมาก็ ทำให้สุกจ้ะ เนี่ยตักใส่จานเลยครับ นี่โอเคข้าวสวยร้อนๆสักจาน